นี่คือสโกนเธอ อยากจะพูดว่า I take all
เหมือนกินเค้กอะไม่เหมือนกินสโกนเข้มข้นกว่าที่คิดหวานน้อย
โอเคค่ะ บ่ายนี้เพนนีจะพาไปร้านขนมที่อุทิศตัวเองว่าเป็นร้านสโกน specialty ในโรงแรม ห้า ดาวค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในบริเวณของ Savoy Hotel นะคะ ก็เป็น five star Hotel เก่าแก่ที่มีชื่อเสียงมากๆของอังกฤษนะคะ เรามาตามหาร้านสโกน คือร้านนี้เกิดมาจากสโกนนะคะแต่ร้านสโกน <laughs> อยู่ไหน เดี๋ยวต้องถาม ค่ะ อยู่ในโรงแรม Savoy นะคะ เขาบอกให้ลงมา downstairs นะคะ นี่นะคะร้าน SCOFF เป็นร้านเบเกอรี่น้องใหม่ล่าสุดของโรงแรม Savoy Hotel ที่อังกฤษค่ะ เข้ามาดูดีกว่า เหลืออยู่นิดเดียว เค้กมีอยู่ ห้า อย่างเองนะคะ แล้วก็ pastry ตอนนี้เหลืออยู่ สอง อย่าง มีสโกนด้วย เดี๋ยวเราต้องสั่งสโกนให้ได้นะ เดี๋ยวเราต้องถามเขาว่าสโกน of the day คืออะไรนะคะ เค้กก็มีเนี่ย chocolate coconut exotic mango strawberry and cream tiramisu แล้วก็ salted caramel popcorn นะคะ ดูดีหมดเลยนะ จะเอาอะไรดี สโกนแปดปอนด์ห้าสิบ อันนี้เป็นสโกนนะคะ ทีแรกนึกว่า pastry กำลังงงว่า เอ๊ะ ร้านสโกนอะไรวะทำไมมีขนมแต่ขนมเค้ก ปรากฏนี่คือสโกนเธอ อยากจะพูดว่า I take all ดีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้าน SCOFF คือคือเป็น corner เล็กๆนะคะ ที่เขาเปิดใหม่ในโรงแรม Savoy แต่เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างในนะคะ พอดีเราเจอน้องโอ๊ค น้องโอ๊คมาทาน afternoon tea ที่นี่พอดีก็เลยเดี๋ยวจะไปนั่งด้วยกัน เราสั่งสโกนมานะคะ แต่ว่าขอเขาเข้ามานั่งใน tea room นะคะ เพราะว่าพอดีเจอเพื่อนนะคะ เขาไม่อยากออกกล้องก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่เราพูดเองนะคะพนีสั่งสโกนมาสามอย่างดูดี เขาบอกว่านี่คือสโกนนะคะ เมื่อกี้ที่เข้าไปยังแบบร้านสโกนอะไรวะทำไมมีเค้ก ปรากฏว่านี่คือสโกนนะคะ เราเลือกมาสามรส ก็คือทีรามิสุ สตรอเบอรี่ อันนี้ก็ sea salt นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเพนนีเริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ เพราะว่ารสผลไม้เอาผลไม้ก่อน นี่สโกนเป็น strawberry and cream นะคะ ไม่เหมือนสโกนเลยเนาะ เนี่ยดูสิ เคลือบช็อกโกแลตรอบๆสีชมพูนะคะ แล้วก็มีวิปครีมข้างบน เดี๋ยวจะมาลองดูนะคะว่าเป็นยังไง โอ้ ข้างในก็นี่สโกนเห็นไหม เนื้อสโกน แล้วก็อันนี้ก็เป็นครีมนะ ครีมสตรอเบอรี่เป็นเจลลี่ ตรงนี้อาจจะแบบวิปครีมผสม clotted cream ก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวมาชิมดีกว่า น่ากินเนาะ เพนนีว่าเนี่ยเป็นสโกน แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ compote แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่เจลลี่ ประมาณนี้ค่ะ ข้างๆเนี่ยก็คิดว่าเคลือบด้วย white chocolate นะคะ แล้วก็ผสม cocoa butter แล้วก็สีสตรอเบอรี่นิดนึงเนาะ นี่เม็ดวานิลาค่ะ ใช้วานิลาแท้นะคะ เพราะว่าชิ้นละแปดปอนด์เก้าสิบนะคะ <laughs> อืม เหมือนกินเค้กอะ ไม่เหมือนกินสโกน เหมือนเค้ก อืม มันคือเค้กอะเพนนีว่า เนี่ย ตัดก็ เนี่ย มันตัดแล้วมันเป็นเค้กอะ เนื้อเนี่ยมันเนื้อเค้ก ก็ สตรอเบอรี่อร่อยดี สดชื่นนะคะ แล้วก็เนื้อเค้กไม่หวานเกินไป กลิ่นสตรอเบอรี่รู้สึกมันธรรมชาติอะค่ะ หวานน้อย โอเคค่ะ สโกนรสต่อไปนะคะ ก็ทีรามิสุ เอ๊ะ หรือว่าเอา salt caramel เอา salt caramel ก่อนดีกว่า ทิรามิสุน่าจะรุนแรง เราเปลี่ยนนะคะ เราเปลี่ยน นี่นะคะ น่ารักไหม มีป๊อปคอร์นด้วยนะ แล้วก็คาราเมล หั่นเลยนะคะ อ่า ดูก็ข้างในนะคะ ก็เป็นเค้กแล้วก็มีคาราเมลเนาะ ไหลตรงกลาง แล้วก็น่าจะเป็นครีมที่เป็นคาราเมลนะคะ ป๊อปคอร์นนิ่มแล้วอะ ครีมคาราเมลก็หวานๆนะคะ หอม หอมเนย แล้วก็เค้กมันอะมันหนึบๆ ก็อร่อยดีนะคะ มันเหมือนกินเค้กอันหนึ่ง อย่างนี้ดีกว่า เหมือนกินเค้กอันหนึ่ง ป๊อปคอร์นนิ่มอะ ก็เค้กกับคาราเมลนะคะ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะคะ ทีรามิสุ ก็คิดว่ารสชาติเข้มข้น ก็เลยเก็บไว้ตอนท้ายนะคะ ทีรามิสุก็แน่ๆนะคะ ก็ต้องมีมัสคาโพนครีมกับกาแฟนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็เป็นเค้กข้างล่างนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต ganache นะคะ อันนี้คาดว่าเป็น mascarpone cream คิดว่าเป็น coffee jelly นะคะ ก็เป็นเจลลี่ที่ทำมาจากกาแฟบางๆ มันบางเฉียบเจี๊ยบๆเลยนะคะเนี่ยโอ้อดทนเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยดูดิ บางมาก เดี๋ยวเราจะลองกินเลย เป็นเค้กนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต น่าจะเป็น coffee แหละ ช็อกโกแลต coffee ganache นะคะ แล้วก็มี mascarpone cream ข้างบน
อืมกาแฟมาเต็ม เข้มข้นกว่าที่คิด ทีแรกนึกว่าจะมีรสช็อกโกแลตเยอะด้วย แต่ว่าอันเนี้ยกาแฟกาแฟเลยค่ะ
สำหรับคนชอบกาแฟนะคะ เนี่ยลักษณะดูดิ ครีมมัสคาโพนมันจะเป็น texture แบบเนี้ยวิปครีมมันเนื้อมันไม่ใช่แบบเนี้ยค่ะ เนี่ยมันตีแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะแปลกๆอะค่ะ ก็ไม่หวานนะคะ เพราะว่า จากเนื้อเค้ก เนื้อเค้กมันไม่หวานอยู่แล้วเนาะ อืม หวานน้อยนะคะ โอเค รสกาแฟ
เหมาะสำหรับคนชอบกาแฟ
วันนี้ก็มาทานสโกนจากร้าน SCOFF นะคะ ร้านน้องใหม่ของโรงแรมซาวอย ก็ทุกอย่างก็เหมือน อะไรอะเป็นทำเป็นรูปสโกนเนาะ แล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเนื้อเค้กนะคะ ก็น่าสนใจดีนะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็นสโกน แต่จริงๆก็เหมือนรสชาติเหมือนเค้กอะค่ะ ก็ใครถ้าอยากเอ่อมาที่โรงแรมซาวอยนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นโรงแรมเก่าแก่อยู่คู่ลอนดอนมานานนะคะ แล้วก็ชั้นบนเพิ่ง renovate เสร็จใหม่นะคะ แล้วก็บาร์ก็ดีนะคะ อเมริกันบาร์แบบดี เพราะว่าเพนนีเคยมาตอนมันเพิ่ง renovate เสร็จใหม่ก็ดีมากนะคะ ขนมก็ standard อะไรอย่างงี้ดีกว่า standard แต่ก็ไม่ได้แบบว่า เออ ไม่ได้กินก็แล้วรู้สึกว่า ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ แบบ คือมันพอบอกสโกนมันก็เลยเฮ้ยสโกนเหรอ จริงๆมันคือเค้กอะค่ะ นะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนอันสโกนใหญ่ๆ สำหรับ SCOFF นะคะ เรามาดูรีวิวอากูกัน ได้สี่ดาวจากห้ารีวิวนะคะ คือเนื่องจากเพิ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะคะ รีวิวก็น้อยนิดนึงนะคะ สำหรับเพนนีนะคะ เพนนีให้ตึนตะดันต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 ันเพนนีให้สี่ค่ะ ก็ เค้กคือ good standard นะคะ รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ก็คือเขาเอากิมมิคตรงที่ว่าเป็นร้านสโกน ซึ่ง อันนี้มันไม่ใช่สโกนนะคะ อันนี้มันเป็นเค้กนะคะ เป็น มันคือเค้ก มันคือร้านเค้กอะไรอย่างนี้ดีกว่า แล้วเขาก็เอาคำว่าสโกนมาเป็นกิมมิคนะคะ ก็ เป็น Good Standard five Star Hotel นะคะ แล้วก็มีล็อบบี้สวยๆ ให้ถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศดีๆ พนักงานก็น่ารักนะคะ ก็แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากมาลองไหมคะ สโกนร้านใหม่ของโรงแรม Savoy Hotel ลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ
อยากลองสโกนต้นตำรับอังกฤษที่ไม่ใช่เค้กแบบนี้ มาที่ร้าน Penny the Chef สยามพารากอน หรือทักมาได้ที่ ไลน์ แอท Penny the Chef เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ